ดี๋ยวรอก่อนใจเย็น โอ้โหธันวาระวังรถระวังรถ อะไรกันคะพี่ใหม่เกิดอะไรขึ้น
ตู้กดน้ำโอ้โหทำเหมือนไม่เคยเจอ
เจอตู้กดน้ำเออทำเหมือนไม่เคยเจอไม่ใช่อะไรหรอกหิวน้ำนะคะ
หิว
ทุกคนเมื่อกี้ไปถ่ายคลิปมากันแล้วแบบว่าร้านค้าปิดหมดเลย ใช่เราก็เลยไม่มีน้ำกินนะคะทุกคนหิวน้ำมากตอนนี้
เย็น
อ่ะ
เขาไม่ได้ทำในนี้ให้เรา
ใช
อ่ะ
่
สายจ๋ากี่บาท เอาไปเอาเหรียญบาทมาสิบสาม
แม่ขอเหรียญสิบ
สิบสามมันมันเป็น
มันมีทอน
อันนี้ธนบัตรไหมครับ
เศษอะ
มันมีทอนนะ
แม่ได้ได้เอามีทอนเหรออ่ะหนูกดเลยลูก แม่จะเอาสีเหลืองสีเหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองเอาโอเค
เอามาเหรียญ
มันคือภาษาอะไรรู้ไหมพี่ไม้สีเหลืองอะ
ภาษา
สายยอง
ไทยใหญ่เหรอ
ยอง ภาษายอง ไม่ใช่พูดไม่ใช่พูดไม่ชัดนะ แต่แบบเป็นภาษายอง ดีไซน์ได้แล้ว ดีไซน์น้ำเลยคะ
เย็น
ก็ก็จะวุ่นวายหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไปถ่ายคลิปมากันแล้วร้อนมากนะ หิวน้ำกันทุกคนเลย
วายอย่าเพิ่งยอด
<laughs> จะมีคนที่วุ่นวายอยู่หนึ่งคน
ฟ้าให้เกียวหยอดก่อนกำลัง
เกียวจะเอาอะไรเกียว
<laughs> เฮ้ยพุ่งพุ่งเย็นไหมดีไซน์จ๋าหิวมากเลยขอกินสักอึกได้ไหมคะหิวน้ำมากโอ้ชื่นใจไหม อ้าว
แต่ว่าหยอดตังไปแล้วหยอดตังครบหรือเปล่า
อ้าว กดไม่ได้เฉยเลยเหรอ
ครบแล้ว ไม่เป็นไร
หยอดไปเท่าไหร่
ไม่มันต้องไปกดโดนปุ่มอะไรแน่เลยอ่ะมันขึ้นมันขึ้นเนี่ย
วายอย่าเพิ่งยอด
มันขึ้นตัวหนังสือนั่นน่ะ
น้องเกลหยอดไปเท่าไหร่
สิบสามบาทไง
นั่นมัน
ย้อนฟุตย้อนฟุต
เออได้ไงไม่
เอาเงินออกมาก่อน
อ่ะเอาเงินออกมาก่อนเอาเงินคืน
มันขึ้นตัวหนังสืออะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองหยดใหม่พี่เกลหยดใหม่
อ่ะเอาใหม่ค่ะ
สิบสามบาท โอเค
ค่ะหยอดใหม่รอบนึง
ได้ได้อยู่
เงินติดค้างเปล่า
อืมมันไม่ลงมั้ง
หรือเปล่าก็เลยติดค้าง
หรือว่าต้องใช้แค่เหรียญ
ไม่ใช่
เงินติดค้างไม่ใช่เงินติด
สิบ
ลองก่อนลองก่อนลองหยดเข้าไป
ล้อ
เหรียญห้าก็ได้
เนี่ย
เออมันได้เหรียญสิบ
อ๋อเหรียญสิบเอ้า
ขอก่อนได้ไหม
ไม่งั้นก็แบงค์อ่ะเอาแบงค์อ่ะให้ให้พี่ไม้ก่อน
ใช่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  น้องทันน้องทันก่อนได้ไม้ให้น้องก่อน น้องมีเหรียญน้องมีเหรียญ
โอเคอ่ะ
โอเค
นี่ไง
เราอยากให้พี่แก้ว
อ่าได้แล้ว
อ๋อโอเค
เก่งมาก
โอเคยังโอเคยัง
ว้าวมาได้แล้ววาออกมาแล้ว
อ่ะ
อ่ะโอเคให้คนอื่นหยอดให้คนอื่นหยอดบ้างได้แล้วธันวาได้แล้ว
สปอนเซอร์สิบสี่บาท
หมดแล้วลูก
เกลลี่ได้ยัง
อันนี้ของพ่อป๋องแล้ว
เกลลี่ได้แล้วโค้กเหมือนกัน
จะหมดแล้วอ่ะ
จะหมดละโอ้โห
เปิด
พ่อน้ำลาย
สปอนเซอร์
แม่เอาเอาสองเลยเอาสปอนเซอร์สอง
เฮ้ยระวังมันรอก่อน
ธันวาได้แล้วเหรอธันวาน้ำเลยครับ โอ้กินด้วยได้ไหมครับ มา
เออพี่
<laughs> โอเคของแม่ได้แล
มันมัน
อ๋อ
ขึ้นจ้มูก
วเหลือใครอีกพี่ไม้พี่ใหม่
เหลือพี่ใหม่ไม่เก
มาเกดก็ยัง <laughs> ได้ยังครบยัง
ได้ยัง
อ้าวไม่ได้เหรอ รวนตู้รวนตู้บอกว่าทนุถนอมฉันหน่อย
หยอดรัวเกิน
เธอก็ เออรัวรัวเกินทนุถนอมฉันหน่อย
ไม่ว่ามันจะพังนะ
<laughs> มัน พี่ใหม่อ๋อได้ละแต่ทำไมมันขึ้นตัวหนังสือนั้นอ่ะอ๋อได้อยู่โอเค
ไปเอาอะไรมั่ง
ปะ เย้ ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
ปะดีไซน์เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันคะ
ไปเล่นสไลเดอร์ยาก
ไปเล่นสไลเดอร์ย่าปะเดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ย่ากันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกันนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย